เอเฟซัสบทที่สามข้อสิบสองตอนนี้เราสามารถเข้ามายังที่ประทับของพระเจ้าได้อย่างไม่เกรงกลัวมั่นใจในการต้อนรับด้วยความยินดีเมื่อเรามากับพระคริสต์และวางใจในพระองค์การที่คุณเห็นพระเจ้าว่าพระองค์เป็นอย่างไรในวันนี้จะมีอิทธิพลอย่างยิ่งในอนาคตที่จะมาถึงถ้าคุณมีภาพพจน์ของพระเจ้าที่ถูกต้องรู้จักว่าพระองค์ยินดีต้อนรับคุณพระพักตร์ของพระองค์เบิกบานเวลาที่พระองค์เห็นคุณพระองค์รักที่จะใช้เวลากับคุณและรับฟังสิ่งที่คุณกังวลและรู้ว่าคุณใฝ่ฝันอะไรคุณจะเข้าไปหาพระองค์อย่างไม่มีความกลัวตลอดเวลาทั้งวันคุณจะพูดคุยกับพระเจ้าในฐานะที่คุณเป็นลูกชายหรือลูกสาวของพระเจ้าน้อยคนที่กล้าจะคิดว่าพระเจ้ามีความสุขที่เห็นเราและคนมากมายเห็นพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาที่ใจร้ายและชอบกล่าวหาที่คอยจดจำความผิดของเราและคาดหวังในความสมบูรณ์ทุกเรื่องไม่จริงนะครับบ่อยครั้งที่เรามีภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่ผิดและถอยออกมาจากพระองค์ในความกลัวและความรู้สึกผิดรู้สึกว่าเราไม่สามารถไปถึงมาตรฐานและไม่คู่ควรกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาให้คุณเริ่มชีวิตใหม่วันนี้รู้ว่าพระเจ้าไม่ได้ยินดีต้อนรับคุณบนพื้นฐานของการกระทำของคุณหรือว่าคุณดำเนินชีวิตที่ไม่มีที่ตำหนิเลยหรือว่าคุณได้ทำสิ่งดีอะไรบ้างแต่อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อของคุณในองค์พระเยซูคริสต์และความจริงที่ว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้าให้คุณเชื่อและรับความจริงอันนี้ไว้ว่าพระเจ้าต้อนรับคุณเสมอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณที่พระองค์ยินดีต้อนรับเราในฐานะลูกให้เข้าไปในการทรงสถิตของพระองค์และเพราะความเชื่อของเราในพระเยซูขอบคุณที่พระองค์ไม่ได้คอยให้เราต้องสมบูรณ์ดีพร้อมและพระองค์สำแดงความรักและความแสนดีต่อพวกเราเราจะเข้าไปต่อที่พระพักตร์ของพระองค์โดยปราศจากความกลัวและเบิกบานอยู่ตลอดเวลาในนามพระเยซูคริสต์เอเมน